สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่ครับ มื้อนี้ผมก็มีโอกาสครับมาสีข้าวซอยพี่ซอยน้องครับ สีข้าวแล้วก็สิขอเฟืองนำเพิ่นครับ ขอเฟืองนำเพิ่นไปไว้ให้งัว เพราะว่า เจ้าของเขาเพิ่นบ่มีงัวครับ ก็เลยสิขอเอาเฟืองนำเพิ่น เพราะว่า เฟืองที่เป็นเฟืองเอาคนเกี่ยว นี่เป็นเฟืองที่ สะอาดครับ ปลอดภัยแล้วก็งัวกินดีครับ ข้าวที่สีอยู่นี่สิเป็นข้าวกขนะครับข้าวกข6ครับข้าวใหญ่บ้านเฮาเอิ้น มื้อนี้ก็ประมาณ ตอก200ครับ200ฟอน ก็บ่เมื่อยครับ บ่เมื่อยปานใดก็หลายคนเฮ็ดนะครับเนาะ ตามวิถีชีวิตไทบ้านเฮา เอา สีแล้วพู้นล่ะครับจั่งสิเอาเฟืองขึ้นรถผมก็ได้ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ทุกมื้อนี้ก็ คนส่วนมากก็เอา รถเนาะครับเนาะเอารถเกี่ยว ก็เลยเฮ็ดให้ ความสัมพันธ์ของพี่ของน้องในหมู่บ้านนี่ ลดลงไปครับ บ่คือการเอาคนเกี่ยวแล้วก็ เอามาสีจั่งซี้ครับ เพราะว่าเรามาสีมา อัน แนวนี้นี่ มันก็สิได้พี่ได้น้องเนาะครับเนาะมาซอยกัน ก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ ให้พี่ให้น้องครับ ได้ใกล้ชิดกัน นี่ครับเฟือง ตัวนี้สิเป็นเฟืองที่สีออกมาจากรถสีข้าวเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอา สภาพก็สิมีความ อ่อนนุ่มแล้วก็หอมครับ พู้นน่ะทางจวดๆออกมาพี่น้อง ผู้ใดมีญาติพี่น้องที่เพิ่นเอาคนเกี่ยวเอาก็ ฟ้าวไปจับไปจองเด้อพี่น้องเด้อ จองไว้แต่เนิ่นๆเดี๋ยวมันสิมีผู้ไปเอาก่อน เพราะว่าเฟืองแบบนี้มันสะอาดครับ บ่มีสิ่งเจือปนพวก ขี้ตมพวกอิหยังที่บ่คือรถเกี่ยวรถเกี่ยวน่ะเขาเหยียบไปพร้อมครับ กระสอบเบิดครับพี่น้องได้เข้าหลายๆกระสอบเบิดกระสอบบ่พอ ไปสีกองไว้ซะก่อนครับ กระสอบเอามายามใดพุ่นละจังมาหายเอา โอ้สะอ่อนเม็ดเข้าเด้อพี่น้องเด้องามสวยรวยสิเลียอยู่ ผิดแต่ราคาบ่เป็น ตาครับปีนี้ เดี๋ยวเบิ่งเข้างามมาสั่น เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเข้าโอ้ยแต่สะอ่อนครับ ไหลยาวๆออกมา โอ้ย ผมละนายนำรัฐบาลเด้อครับเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ หอบหลังจากเบิดป้อนข้าวเบิดแล้วก็เอาเฟืองเป่าครับมาล่อ เพื่อที่จะให้เครื่อง รถสี ปั่นข้าวที่ยังเหลืออยู่ในเครื่องน่ะออกไปให้เบิดครับ คันบ่ซั้นมันสิมีข้าวครับตกค้างหลงเหลืออยู่ใน รถสี
ของแท้ โอ้หมดจอว่ะ แจกใคร
กินน้ำกินน้ำเด้อพี่น้องเด้อน้ำเด้อนี่บ่แม่นแนวอื่นเด้อ <laughs> สิไปทางใดคือบ่ดับเครื่อง
ว่าแต่พระท่านใด
บ่ ยังฮ้อนอยู่
เออ
สีอัน จังใดคู่มื้อนี่ร้อยละจังใดมัดเท่าใด
คือเก่า จำปีไก่นี่
เท่าใดล่ะพี่ไก่
ร้อยละ60 บาท
ร้อยตอกเนาะ
ร้อย
ร้อยปอนด์
ไปพันบอลกับ50
ร้อยเออขันไปพันบัว
<laughs>
ขันไปพันบัว ลดราคาบ่
ฝากเบอร์โทรบ่
บ่ฝาก
ฝากเบอร์โทรรถสีบ่
บ่ฝากละเออ
บ่สนี่
ตอนนี้ก็
ก็จนรับงานบ่บาดบ่ไหว
แม่น
จนนั้น
บ่ไหวแล้วยันนี่รับบ่ไหว
สีจนหัวเปลือก
แม่น
อันว่าไปเอาเขาไปสีมาสั่นกับตุ๊กแปลกไปเอาแต่ทั้งปันขบวนจังว่าเพิ่นเฉยสลับบังมึงก็ได้
แม่
ใหญ่คือเพิ่นเด้อ
เขา ประมาณ200ตอกได้อยู่บ่มื้อนี้ ประมาณ200ตอกได้อยู่ เกือบ100สอบพี่น้อง <laughs> แม่นอยู่บ่ซอย
เออ
ฝากนะแม่เว้ย <laughs> คือส่งสงบเสงี่ยมแท้ <laughs> บ่ทันพอบ่
นี่100สอบสอบสำเนียงนี่
สิอัดไว้ก็ได้ครับอัดเป็นก้อน ประมาณราคาก้อนอัดก็ประมาณก้อนละ15 บาท หรือว่าถ้าบ่อยากอัดก็ เอาขึ้นรถซะดีเอาไปเก็บไว้ ในโรงเรือนในคอกเก็บเฟืองได้เลยครับนี่ หัวกินดีครับแบบนี้สะอาดปลอดภัยครับเฟืองใหม่ๆ หอม สิ่งจำเป็นนะครับเนาะสำหรับคนเลี้ยงวัว สีเขา200ว่ามัน ตอก 2,000พี่น้องมื้อนี้บ่จักผู้ใหญ่บ้านจักกำนันจักผู้ช่วย <laughs> เอาก็เป็นความ วิถีชีวิตนะครับเนาะของไทบ้านเฮา ก็ค่ำค่อยแล้ว ก็สิ กลับแล้วครับมื้อนี้ อ่ะอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ